ไอทีสูตรรักคุณชายน้ำแข็ง ตอนที่ 17 พาร์ทของไอซ์ตอนที่ 4 ผมเชื่อว่าทุกคนย่อมอยากเห็นคนที่ตัวเองรักมีความสุข แต่สำหรับผมในตอนนี้คนที่ผมรัก กำลังไม่หายจากอาการคิดมากเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ยอมรับว่ามันกวนใจผมมากเพราะทีอาจจะเก็บเรื่องนี้ไปเพียงคนเดียว พอถาม ก็หลุดบอกออกมาบ้าง ซึ่งผมคิดว่ามันยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะที่เขาไม่อยากให้ผมรู้ และผมก็รู้ดีเพราะทีเป็นห่วงผม ที่รู้ดีว่าผมนั้น ไม่ได้มีพ่อแม่เหมือนอย่างคนอื่นๆ เวลาที่พูดถึงเรื่องนี้เขาก็จะคอยดูผมอยู่ตลอดว่ามีการยังไงบ้าง แต่ทีจะรู้ไหมว่าผมนั้น ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนั้น หากพูดตามหลักความเป็นจริงแล้ว ลูกที่มีพ่อแม่ดูแลอย่างดีบางที มันก็ไม่ได้อบอุ่นเสมอไป พวกเขายังมีปัญหาอีกเยอะไม่ต่างกัน ซึ่งมันก็ถือเป็นบทเรียน สำหรับชีวิตของแต่ละคน แต่สำหรับผมแล้วตอนนี้ มันผ่านไปหมดแล้วสำหรับเรื่องแบบนั้น มีเพียงแค่เรื่องปัจจุบันที่ผมต้องทำให้ดี มานี่สิ ผมนั่งอยู่บนเตียงอ้าแขนเพื่อรอรับให้ทีเข้ามาหา จากนั้นก็กอดเอาไว้จนแน่น และนี่เป็นสิ่งที่ผมทำให้ทีรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยที่สุด ขอชาร์จพลังหน่อย แค่ชาร์จเหรอ ผมแค่ถามนั่นเลยทำให้ทีหัวเราะเบาๆในอ้อมกอด ก่อนจะมองหน้าผมพร้อมกับรอยยิ้ม มึงอ่ะกำลังนั่งทับน้องชายกูอยู่อ่ะรู้ไหม รู้สิ แล้วกูก็ตั้งใจด้วยอ่ะ ทีขยับตัวอีกครั้ง พยายามให้แน่ใจว่าสิ่งที่พูดนั้นคือเรื่องจริง นิดเดียวก็มีอารมณ์เลยนะ ก็มันหลายวันแล้วอ่ะที่กู ให้กูช่วยไหม ทีรีบพูดสวนขึ้นมาทันทีแต่ผมกลับไม่ได้คิดแบบนั้น ตอนนี้ทีกำลังมีเรื่องให้คิด บางทีมันควรจะได้พัก ถ้าผมทำเรื่องแบบนั้น ทีอาจจะบอบช้ำกับร่างกายเพิ่ม ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้น ผมขอไปจัดการตัวเองดีกว่า ต้องเป็นแบบนั้น มึงควรพักนะ ว่าแล้วผมก็จมทิพที่หน้าผากมันอย่างอ่อนโยน ไม่เอาตรงนี้สิ มึงอ่ะควรจูบกู ทีจับใบหน้าของผมเอาไว้แล้วกดริมฝีปากเข้ามาหา จนผมไม่อาจต้านความต้องการของตัวเองได้และทีเองก็ไม่มีท่าทีจะถอยหนี หากแต่เป็นคนเดินเกมนี้จนผมคิดว่าถ้าไม่คิดทำ ผมคงโดนทีต่อว่าเป็นอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นกูไม่เกรงใจแล้วนะ ช่วยทำให้กูดีขึ้นทีดิ คำสุดท้ายของทีหายไปยามเมื่อเรานั้นจูบกันอย่างหนักหน่วง ผมรู้ว่าสิ่งที่ทีต้องการนั้นคืออะไร และผมจะทำให้มัน เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ทีรู้สึกปลดปล่อยจากเรื่องราวเหล่านั้นได้ กูทำให้มึงมีความสุขที่สุด กูสัญญา ผมเอ่ยขึ้นเบาๆ ยามไม่จับร่างบางนั้นนอนราบไปกับที่นอน แล้วหลังจากนั้นบนเตียง ก็เต็มไปด้วยเสียงของลมหายใจที่เหนื่อยหอบของเราสองคน พร้อมกับเสียงของร่างกายที่ดังประสานหากัน ซึ่งกว่าจะผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้ ก็ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมง ทีเอาแต่เรียกร้องผมจนผมนั้นต้องทำตามใจมัน และผมก็ไม่อยากให้มันต้องรู้สึกทรมานกับเรื่องราวเหล่านั้นเกินไป แม้กลางคืนเราจะโหมกันอย่างหนักหน่วง แต่พอถึงเช้า ผมก็รีบลุกขึ้นมาจากการทำทุกอย่างเหมือนเช่นทุกวัน น้ำชาในตอนนี้เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายมากเป็นพิเศษ เพราะไม่ว่าผมจะสอนเลยให้ทำอะไร ลูกก็จะเชื่อฟังตลอด อย่างเช่นตอนนี้ที่ผมนั้นให้เขานั่งกินข้าว เขาก็พยายามตักข้าวใส่ปากเองอย่างตั้งใจ พร้อมทั้งโชว์ผลงานยามเมื่อเขานั้นกินข้าวจนหมดชาม ทีสังเกตไหมอะว่าช่วงนี้ลูกโตขึ้นเยอะเลยอะ ผมหันไปถามทีที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ด้านข้าง และมันก็ทำหน้าครุ่นคิดหนักอยู่สักพักก่อนจะพยักหน้าเห็นด้วย ก็จริงนะ ลูกสูงขึ้นเยอะเลย ทีหันไปสำรวจลูกและพูดออกมา นี่มึงยังคิดเรื่องนั้นไม่เลิกอีกเหรอ ผมส่ายหน้าเล็กน้อย เพราะดูก็รู้ว่าใจมันนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย หากแต่กำลังคิดเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ขนาดลูกที่มันเลี้ยงอยู่ทุกวัน มันยังไม่สามารถบอกได้เลยว่า ลูกเติบโตไปมากขนาดไหน ต่างจากผมที่พอดีเลี้ยงลูก ก็รับรู้ได้ถึงการเจริญเติบโต ทั้งที่ความจริงเราชินตากับลูกมาทุกวัน แต่มันก็ต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงลูกอยู่บ้าง แต่ทีกลับต้องหันไปมองแล้วมาตอบผม ขอโทษนะ พรุ่งนี้วันหยุดมึงใช่ไหมอ่ะ พอโดนถาม ทีก็พยักหน้าเบาๆให้แทน เราไปหาแม่มึงดีกว่าไหม ไปจัดการทุกอย่างให้จบ แล้วหลังจากนี้ มึงจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดกับพวกเขาอีกอะ ทีทำหน้าลำบากใจ หลังจากได้ยินที่ผมพูด และผมก็ดูดีว่าทีไม่อยากให้ผมเข้าไปยุ่ง แต่ผมคงทำไม่ได้ เพราะมันคือทางเดียว ที่ทำให้คนที่ผมรักหลุดพ้นจากเรื่องเหล่านั้น 10 โมงเช้าของอีกวัน ผมกับทีก็อยู่ที่หน้าบ้านของมัน ผมเคยมาที่นี่สมัยเรียน ตอนนั้นแม่ของทีต้อนรับผมกับเพื่อนอย่างดี แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม กูว่าเรากลับกันเถอะ ทีได้ผ่านตัวกลับ แต่ผม คงไม่คิดยอมให้มันทำแบบนั้น อย่าหนีสิวะ ไอ้ มึงมีกูอยู่นะ ผมพูดเตือนมัน แต่สุดท้ายมันนั้น ยอมกลับไปยืนตามเดิม แต่ในช่วงจังหวะนั้นสาวสองคนก็ต้องสะดุ้ง เมื่อมีใครมายืนอยู่อีกด้านของประตู ทั้งยังมองเรา โดยแววตาที่ไม่พอใจ จะมาทำไม แค่ถามคงไม่พอ แต่น้ำเสียงและแววตานั้น ดูไม่เป็นมิตรเสียมากๆ แม่ล่ะ ที่ทำย้อนกลับไป ทำไม จะมาเอาเงินคืนหรือไง เปล่าครับ ผมแค่พาทีมมาคุยเรื่องนั้นน่ะ แล้วนั่นใครอ่ะ ผมเป็น ไอ้อ่ะ เป็นเพื่อน ทีได้ตอบให้แทน ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าอะไร แต่รอให้คนตรงหน้าเปิดประตู ก่อนจะเดินเข้าไปในตัวบ้าน ผมรู้สึกแปลกใจกับภาพตรงหน้ามาก เพราะมันเปลี่ยนไปหมด จนผมจำเค้าโครงเดิมไม่ได้เลย ภายในบ้านดูโล่งไปหมด โล่งชนิดที่ว่า ไม่เหลือเฟอร์นิเจอร์เลยสักชิ้น และที่หนักไปกว่านั้น คือคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ มีสภาพแย่ไม่ต่างกัน แกจะกลับมาทำไม ทีไม่ตอบ หากแต่มองคนตรงหน้า ด้วยแววตานิ่งเรียบ สวัสดีครับ ผมรีบไหว้คนตรงหน้าทันที ผมไอซ์ครับ เป็นแฟนของที พอผมแนะนำตัวเองให้คนตรงหน้าได้ฟัง ทุกคนก็มองหน้าผมเป็นตาเดียว โดยเฉพาะพี่ของที ที่มองผมสลับกับที ราวกับอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ แต่ผม ไม่คิดอธิบาย นอกจากพูดในสิ่งที่ผมนั้น ตั้งใจมาในวันนี้ ผมจะไม่อ้อมค้อมเลยแล้วกัน ผมหันไปยิ้มให้ที ก่อนจะยกกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา แล้วยื่นให้แม่ของที นี่คือเช็คเงินจำนวน5 ล้าน ตามที่คุณป้าเคยขอกับทีเอาไว้ ไอ้ มึงจะบ้าเหรอ ทีหันมองผมด้วยความโกรธ แต่ผม เสนอให้มันเบาๆ แล้วบอกให้มันสงบสติตัวเองก่อน ใจเย็นนะ เรื่องนี้กูจัดการเอง เก่งนี่ หาผัวรวยๆได้อะ ทีไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ เขาก็แค่คนที่เคยบอกให้ผมมีลูกกับเขาเมื่อหลายปีก่อน แล้วอย่างที่คุณป้าทราบ ทีมีลูกคนหนึ่ง แล้วนั่นคือลูกของผมเอง ผมอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนตรงหน้าฟัง หากแต่เขากลับไม่แสดงสีหน้าอะไร นอกจากฟังเงียบๆ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าอะไร แล้วพูดต่อ ผมรู้นะครับ ว่าหลังจากนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับทีบ้าง แต่ผมคงทำอะไรไม่ได้ เพราะเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว แต่หลังจากนี้ต่างหากอ่ะ ถ้าคุณป้าทำอะไรกับทีอ่ะ ผมคงไม่มีทางยอมอย่างแน่นอน แกจะทำไม เซ็นเอกสารนี้สิครับ แล้วเช็คนั้นน่ะ จะเป็นของคุณป้าอย่างสมบูรณ์ แกหมายความว่ายังไง นี่คือสัญญาที่ว่าหลังจากนี้ ทีจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้ ครอบครัวที่คิดจะทำร้ายที แม้จะไม่ใช่ทางร่างกาย แต่มันคือจิตใจ คุณป้าอาจจะไม่คิดอะไรนะครับ แต่ทีอ่ะเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว และผมคงไม่ยอมให้คนที่ผมรักต้องเป็นแบบนั้น แค่เซ็นใช่ไหม อ่านก่อนก็ดีนะครับ เผื่อว่าจะได้รู้ว่ามันมีข้อตกลงอะไรบ้างระหว่างเรา ผมพูดย้ำเพื่อให้คนจับปากกานั้นชะงักและก้มอ่านมันอย่างช้าๆ ก่อนจะหลดปากกาลงบนกระดาษแผ่นนั้น แค่นี้ใช่ไหม ยังครับ อะไรอีก 30,000ที่ทีให้คุณป้าไปก่อนหน้านี้ ผมอยากให้คุณป้าคืนมาด้วยนะครับ เพราะนั่นน่ะ เป็นเงินที่เขาตั้งใจเก็บเอาไว้ใช้จ่ายกับลูก ได้ แล้วฉันจะคืนให้ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ผมทำตัวเสียมารยาท เพราะมันคือทางเดียวทำให้ทีเลิกคิดมากกับเรื่องนี้ แล้วหวังว่าจะตามสัญญาที่เซ็นด้วยนะครับ ผมรับเอกสารคืนและพาทีออกจากบ้านหลังนั้น ตลอดเวลาทีอาจจะนิ่งเงียบจนกระทั่งเมื่อเราขึ้นรถ ทีก็ปล่อยโฮออกมาอย่างไม่ปิดกั้น น้ำตาของมันไหลออกมาอาบแก้มทั้งสองข้าง จนผมทำตัวไม่ถูก แต่คอยเช็ดให้มันอย่างเบามือ มันจบแล้วนะที ต่อจากนี้จะมีแค่เราสามคนพ่อแม่ลูกนะ เข้าใจไหม ทีไม่ตอบ หากแต่พยักหน้าเบาๆ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ทำเพื่อคนอย่างกูอะเลิกร้องไห้ได้แล้ว เดี๋ยวน้ำชาเห็นอีกนะ รู้แล้ว ผมยีหัวคนด้านข้าง ก่อนจะหันไปขับรถเพื่อกลับสู่บ้านของเรา คุยกันท้ายเรื่องนะครับ ตอนนี้ ไอซ์ของเราก็ออกโรงแล้วนะครับ จัดการปัญหาทุกอย่างเพื่อให้ทีหลุดพ้นจากปัญหาครอบครัวนะครับ แต่จะว่าไปไอซ์ของเราเนี่ยก็ป่าใช่ย่อยนะครับ ทั้งหล่อทั้งรวยแบบเนี้ยทีของเราอย่าปล่อยมือนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย